สวัสดีครับ ผู้บ่าว ผู้สาว ผู้เฒ่า เด็กน้อย เสียงหัวใจจ้อยมาแล้วครับ บ่าวเต๋อคนซื่อครับ กับรายการเลาะเซาะแซบสำหรับครับ และ FC รายการเลาะเซาะแซบทุกท่านครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเต๋อสิพาพี่น้องไปเลาะตลาดคลองถมแลง ท้ายเมืองนครพนมนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศว่ามีอิหยังที่น่าซื้อกลับไปกิน น่าเอาไปประกอบเป็นอาหารที่แซ่บแสนอร่อยนะครับ กับรายการเลาะเซาะแซบของเรา ไปเลาะนำกันครับพี่น้องครับ ปะโลงโปงเปง จวด ขาโควิดครับ ขาโควิดพี่น้อง ตลาดนัดคลองถมท้ายเมืองนครพนมครับ สตรีทฟู้ด อาหารการกินยังครบถ้วนคือเก่าครับพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน แนวยำแซ่บๆ ของยายเราเลือกเนาะยายเนาะ แซ่บอยู่บ่ครับ แซ่บ แซ่บคือเก่า ปิ้งตับนี่ โอ้ย แต่แซ่บเลย ไม้ใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย บ่าวเต๋อนี่มากขนาดนี้ ปิ้งตับ ปิ้งตับพี่น้อง ขนมครกก็ยังคงความหอมแซ่บแซ่บคือเก่า กรอบคือเก่า ร้านขนมครกเจ้าเก่าเจ้าประจำของเราครับพี่น้อง ตลาดนัดคลองถมนะครับ อันนี้ฮ้านบักไม้ สบายดี จวดคือเก่า ฮ้านขายหมู กับหมูคือเก่าครับพี่น้อง บ่เปลี่ยนแปลง ของแท้ของจริง เนื้อหมูสดๆ เนื้อหมูปีใหม่ต้องมาเอาที่นี่นะครับ สดมากนะครับ เนื้อใหม่ๆ เลยพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับ พาพี่น้องมาเลาะตลาดนัดคลองถมแลงนะครับ ท้ายเมืองนครพนมเฮาครับพี่น้องครับ ดีครับ ไก่ทอด นี่ทอดใหม่ๆ เลยพี่น้อง ทอดใหม่ๆ เลยครับ หอมกรอบ อร่อย ผู้บ่าวไปไหน
อันนี้ผู้ชายไปตัดเป็นทอง
เอาไปทำอะไรครับ ไปเที่ยว ไปตามหาหัวใจ เหมือนเดิม มาสองครับนุ่น เป็นไง สบายดี ปะโลงโป่งเปง สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้อง อาหารการกินนะครับ โอ้ นี่มีแกงหน่อไม้เด้นี่เนาะ เอาไปซุปบ่หรือเอาไปแกง ซุปก็ได้ แกงก็ได้ ใส่เครื่องครบ
หมกก็ได้ แกงก็ได้ ซุปก็ได้
หมกก็ได้ แกงก็ได้ ซุปก็ได้ แต่ว่าอันนี้คะแนนลวกแซ่บ
ลวกแล้ว
ลวกเรียบร้อยแล้วบ่นี่ โอ้ มาตรฐาน หอย หอยบ้านเฮาใหญ่นี่ ใส่ลาบเทาบ่ แซ่บอยู่บ่ หวาย ตายขึ้นหมดเลยติ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แม่นหยังนี่ ไก่บ้านอีก ดอกแค ของกินอาหารอีสานบ้านเฮา โอ้ ปลาอีตุ
แม่บ่าวเต๋อนี่ ไปก้อยนี่
เสียงใครนี่ เบิ่งหน้ากันนะครับพี่น้องครับ นี่
ปลาไปสู่เมียก้อยกินนะนี่
บ่าวภูมิใจครับ แม่คงออนทัวร์
แม่นครับ
เพิ่นมาเลาะนำกันครับ บ่าวเต๋อครับมื้อนี้ ปลาอีตุ
ปลาอีตุ
ก้อยเนาะ ปลาอีตุนี่ต้องก้อย ผมกำลังคั่วให้อยู่ข้างหลัง พี่น้องนะครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อค้าแม่ขาย รวมถึงพี่น้องนะครับ ประชาชนที่เข้ามาซื้อสิ่งซื้อของอาหารการกินก็ใส่แมสนะครับ ใส่แมสเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ของพี่น้องนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ไก่ โอ้โหนะพี่น้องเอ้ย คักขนาดใดบรรยากาศมันนี่ คัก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  สุดยอด สุดเยก เบิ่งฮอทดอกแล้ว อุ้ย อาหารฝรั่งครับอันนี้ นี่เป็นอาหารที่บ่าวเต๋อไม่ค่อยชอบครับ ไม่ชอบอันเดียวนะ ถ้าซื้อหรือถ้ากินต้องสามนะ บ่ค่อยมักปานใดนะ ช่วงนี้มีเวลาแล้วครับ ช่วงนี้ มาใช้ชีวิตที่ตัวเองชอบ ที่ตัวเองรักบ้างแหละครับ
นี่ผักนี่ ปลูกตามริมโขงนี่งามเลยนี่
โอ้
ผักคะน้า ผักกาด
ผักคะน้า ผักกาด อยู่ในริมโขงบ้านเฮานี่ก็หลายเลยครับพี่น้อง อันนี้มะเขือยาว ครับผม อย่าเอาไปเผาเด็ดขาดนะครับ
ทำไมคะ
ถ้าเผามันอากลากเลยนะครับ
เป็นไงนะ
มันอากลาก
อากลากที่ดี
มันจะไม่แข็งแบบนี้ครับ มันจะเป็นอากลาก
ตกใจเพราะนี่จะเอาไปเผาอะ
นะฮะ เขาเลยเปรียบเทียบครับว่า ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผู้ชายมะเขือเผาว่าซั่นนะครับพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหยอกครับพี่น้องครับ นี่บักถั่ว บักถั่วอะไรนะนี่ บักถั่วปีบ่ บักถั่วไฮ่ พี่น้องเอ้ย บักถั่วไฮ่นะครับ อันนี้ก็เม็ดพริกไทย เม็ดไปถึงผักกระเดา พะแนมลวกนะ อร่อยแซ่บนัว พี่น้องครับ บรรยากาศ สวัสดีครับ ไข่ลูกครับพี่น้อง ครับ ไม่มีไข่ที่ไม่เป็นลูกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก สวัสดีจ้า หอมนัวคือเก่าครับ ก้มลงไปก็ตึ้งเลยนะฮะ อันนี้ขนม ขนมหวาน
ผู้ว่าสั่งเลย
อู้ นก นกอย่างนี้
นกกระทา
นกกระทา
นกกระทาไข่ใหญ่ หามีตัวเบลอ
ปิ้งปลาเข็ง และอาหารอีสานก็ต้องร้านนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อมาเลาะตลาดยามใด คันบ่ผ่านร้านนี้เป็นไปบ่ได้ และเราบ่มาแสดงว่าเราป่วย เพราะนั้นครับ แสดงว่าเรามาตลอด เราบ่ค่อยป่วย เพราะเรากินอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เราเลยบ่ป่วยครับพี่น้อง นี่ปิ้งกบต้องกินครับ ปิ้งเขียดก็ต้องกินนะครับ ปิ้งปลาก็ต้องกินครับ หมกนะครับ กุ้งต้องกินครับ ได้ขาดไม่ได้คือผักและผลไม้นะ โอ้ ผักขนาด โอ้ มาภูมิถ่ายเห็นดีกว่านี่ ถ่ายมาทางนี้ เป็นปกก็ได้เลยพี่น้อง สบายดีบ่เจ้า เป็นอะไร โปโลงโปงเปง
จวด
เออ คือ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือหยังนี่
จักเป็นหยังกะเบิ่งเอาโลดจ้า
สิแม่นแมงอีหยังสักอย่างนะครับ
จักบ่ฮู้จักจ้า เมียฝรั่งบ่ได้ฮู้จักหยังค่ะ ขายอย่างเดียวค่ะ บ้านเกิดที่นอร์เวย์ จ้า มาตกงาน
โอ้ย เบิ่งหน้าคนนอร์เวย์นะพี่น้องครับ
เออ
เออ
บ่ได้เป็นการผ้าป่าบ่ครับ นอร์เวย์นะ
เออ
ต่างประเทศก็ยังบ่ฮู้จักอยู่ หม่องเกิดหม่องนอนก็ได้
นั่นแหละ เป็นคนนอร์เวย์ แต่มาใหญ่แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย
LA บ่เนาะครับเนาะนี่ พ่อใหญ่ LA บ่
เออ พ่อใหญ่แห่ง LA สวัสดีครับพ่อใหญ่ โอ้ ร้อยเอ็ดแองเจลิส LA นะครับ คัก มีแต่ผู้คักพี่น้องเลย
ชื่ออะไรนี่ ชื่อจากไหน
ใช่ครับผม
ชื่ออะไร
ผมชื่อบ่าวเต๋อครับ
โอ้ โปโลโปเป้งนะ
ยวดครับผม โอ้ FC ได้ดิ โปโลโปงเปง
Yes, correct.
โอ้ย จวดเลยแม่ จวดเลยแม่
จวด พระเจ้าคุ้มครองเถอะ
<laughs> พระเจ้าคุ้มครองครับ โอ้ รายการครับพี่น้อง เป็นคนเดียวที่
เป็นคนมีสองขา
ต้องเบิ่งหน้าซะก่อนเลย ต้องเบิ่งหน้าซะก่อนเลย
ตาเด้อ มันมีสองตาเด้อ
เห็นบ่ครับพี่น้อง พอเจอ FC ก็ม่วนซื่นโฮเซลครับ สวัสดี สบายดีบ่ สบายดีเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ใกล้สิ ครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ต้องสวัสดีกัน อวยพรกันนะครับพี่น้อง นะครับ คนเริ่มหลายเลยพี่น้องเลย สำคัญนะครับ คนเริ่มหลายกับพี่น้องต้องระมัดระวังเลยครับเด้อ หน้ากากอย่าได้ถิ่มอย่าได้ปะนะครับ หน้ากากต้องใส่นะครับ เวลาเป็นหยังมามันยากพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกิน โอ้ สีสันไหม
เอามาเช็คนับเนาะ มันบ่ได้เช็คว่าแบงค์พันแบงค์ร้อย
ผักอีกแล้วนี่ ผักงามขนาด ปลูกอยู่ในน้ำโขงเขาบอก ผักน้ำโขงนะครับพี่น้องครับ คันเข้าไปเบิ่งในเพจนะครับ บ่าวภูมิใจเราไปถ่ายไว้นี่ โอ้ งามขนาด
แม่นแล้วครับ ผักคะน้านี่
ผักคะน้า ผักอีตู่
ผักคะน้ากินกับปลาเผาแซ่บนี่ ปลาน้ำโขงคะน้า ปลา เออ ปลานิลนะ
แปะซะบ่
แม่นครับ แม่น แซ่บ
ลักษณะแปะซะ ของกินของแซ่บพี่น้อง ผักก็แซ่บได้ครับ อยู่ที่เฮาสิใส่มันว่าเฮาสิกินหยัง
พามาแล้วนี่
ใส่ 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 โอ้ ชนเผ่าบ่
ชนเผ่า
เผ่าหยังนี่ เผ่าหยังอันนี้ ไทยกะเลิงบ่
นาแกนะว่า นาแกบ่คือนี่
นาแกเนาะ ไทยกะเลิงเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เผ่าไทยกะเลิงครับ มาจากนาแก
อย่างไม่ได้ใช้ ไปคนยาม
ไป
ไปงาน 5 โมงแลง
โอ้ พี่น้องเอ้ย คักขนาด บรรยากาศไหม อาหารการกิน โอ้ย คัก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  นี่นะ ปลาค่อนี่ไหม อุ้ย ผลไม้ตามฤดูกาล หากินได้ตามฤดูกาลครับพี่น้องครับ มะกอก โอ้โห พี่น้องเอ้ย มะกอกจักเห็ดจักปลา อันนี้อาหารอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง หากินได้เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะครับ คือหมอน้อยนะครับเนาะ หมอน้อย เป็นยา เป็นสมุนไพร คือวุ้นนี่นะครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเป็นวุ้น ใส่เครื่องใส่หอยอยู่บ่ครับ ใส่แจ่วปลานิลวะ โอ้ เฮ็ดเป็นแจ่วเอาเนาะ นี่ข้าวคั่ว ตักข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ผ้าปิดหูดังเลยครับ เพราะว่ามันสิจาม อันนี้ส้มปลาเจ้าเก่าเจ้าประจำครับ ส้มปลาศรีสงครามครับพี่น้อง กินคำใดก็แซ่บ กินคำใดก็แซ่บ ใส่ ใส่ โอ้ เพิ่นให้ซิมบ่
จะเมือแม่นแล้วนี่
โอ้ สิให้บ่าวเต๋อซิมนี่
ของฝากปีใหม่แล้วว่านะนี่
เออ สวัสดีครับ
เออ นี่บ่าวเต๋อนี่ ผลไม้ป้องกันโควิดบ่าวเต๋อนี่ เอาไหม นี่ กินห้าหน่วยโควิดเหี่ยหมดเลยนี่
เออ น้ำตาเล็ด น้ำตาเล็ด สบายดีบ่ โอ้ ปะโลงโปงปิง ได้การ ได้การ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย คุณน่ะ สุดลูกหูลูกตา อ๋อ กายไปได้ยังไงเนาะ คือกายไปได้ยังไงเนาะ คงเส้นคงวา คงเส้นคงวานะครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงร้านนี้ คือเก่าครับนี่
ถ้าเปลี่ยนมาไม่ได้ค่ะ
แกงหน่อไม้ แจ่วปลา ก้าวหน้าไปด้วยกันครับ ครับผม ถ้าก้าวไม่ไหวก็ก้าวข้ามนะครับนะ เออ ถ้าไม่ไหวก็ก้าวข้าม บ่าวภูมิใจครับ กำลังต่อหมากไม้อยู่ วู้ บ่าวภูมิใจกำลังต่อหมากไม้ เออ เอาไปจะได้กินให้ กินส้ม อ๋อ กินกับส้มน้ำปลาหวาน
แซ่บบ่าวเต๋อนี่
เออ เพิ่นเฮ็ดมาได้นี่ เพิ่นเฮ็ดน้ำปลาหวานมาได้นี่ นี่เด้ นี่เด้
ครับ ร้านนี้ครับ นี่ขายปลาน้อยแถมส้มครับนี่
คักขนาด
นี่ 20 บาทนี่ เอาแม่บ่าวเต๋อเจ้านี่
โอ้ คักเนาะ ใครอยากนอนมาเอาเด้อครับพี่น้อง เออ บ่าวเต๋อพากันมาเลาะ จวดจวดพี่น้อง โอ้ ฮ้านแจ่วปลาทู เจ้าเก่าเจ้าประจำ แจ่วปลาทูและปลาทูอยู่ในเข่ง ส่วนใหญ่จะเป็นปลาทรีซะส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ปลาทูไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่ทรี เพราะมันคือสามตัวหมดเลย หาปลาทูไม่เจอ ของแท้ครับ ปลาทรีเนาะ ครับ ปลาทูบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาทูเบิดครับ มีแต่ปลาทรี มันว่าผู้แสบผู้สาวมาซื้ออันนี้อยู่แนวกินเมือ หิ้วเมือ โอ้ คักแท้ แต่สะออนเนาะ ผักมีแต่ผักงามๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดคลองถมนะครับ ท้ายเมืองนครพนมเฮาพี่น้อง อันนี้คือมุมหนึ่งนะครับพี่น้องครับ พี่น้องสามารถมาสัมผัสบรรยากาศตลาดคลองถมได้เนาะ จวดๆ ผู้สาวสบายดี ของหวานครับนี่ ของหวาน ของหวาน โอ้ สุดยอดเลย โอ้ คือมาหอมแท้นี่ แม่นหยังนี่
จ้า
ป๊าด ส้มปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ ค่ะ
อุ้ย
20 บาท
น้ำลายแตก ขนาดใส่ผ้าปิดหน้านี่ ขนาดใส่ผ้าปิดหน้ายังได้กลิ่นนะครับ น้ำลายแตกเลย พี่น้อง บรรยากาศไหม สุดยอด สุดยอด แม่ค้าก็ยุ่มยำยุ่มยำ ซื้อสิ่งซื้อของแนวอยู่แนวกินพี่น้อง
เอาซื้อนี่
โอ้
ผักสะแงงครับ
แงงหยังนี่
ผักสะแงงใส่แกงหน่อไม้ครับ
โอ้ เป็นแบบนี้บ่
แม่นแล้วครับ
คือเป็นแบบนี้เหรอ หอยบ่มีแล้ว
หอยมันยามแล้วครับหอย
เบิดยามหอยละ เบิดยามหอยแล้วครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศตลาดคลองถม ท้ายเมืองนครพนมครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ ผู้คน
จ้า เจ้าขาย 30 ตัวใหญ่ขาย
มีหวานมีเค็มนะคะ
เยอะ ลำซ้ำเนาะ
ใส่มาใส่เนี่ย คือเซานะ รวยแล้ว
ค่ะ
ปลาหนองซ่า กี่บาทนี่ครับอันนี้ 100 บาทนะครับเนาะ ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ เอาไปแกงใส่ผักด่างขม มะกอก แซ่บบ่าวเต๋อนี่
ขายบ่าวเต๋อบ่แพง 100 เดียว
ปลาโลงโป่งเป้ง ครับ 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 สาวบ้านหอมจวดที่ก็ โอ้ ไข่มดแดงบ่าวภูมิ
มดแดงครับ ไข่มดแดงเห็ดบดครับนี่
เอาละครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อก็จะได้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับเนาะ ในช่วงบรรยากาศของตลาดคลองถมแลงครับ พาพี่น้องมาเลาะเซาะแซบกับรายการของเฮาครับ รายการเลาะเซาะแซบ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ กดติดตามไว้ ใส่กระดิ่งพร้อมนะครับ ให้บ่าวเต๋อได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจของพี่น้องนี่เด้อ จักหน่อยหนึ่งนะครับ ฝากพี่ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศคลองถมเฮา พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ จั่งพ้อกันใหม่ครับ ปะลงโปงเปง จวด โอ้ ไปแล้ว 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 ปลาตอง ปลาตอง พี่น้อง เพิ่นซื้อปลาตอง โอ้ สุดยอด
เดี๋ยวก็ไปเอาเนี่ย เอา